กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับกับรายการ Life.beats และช่วงนี้ MV Beats ครับ ปัจจุบันครับเพลงหนึ่งเพลงสามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกออกมาได้ในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ แต่จะมีสักกี่เพลงครับที่จะสามารถทำ เอ็ม วี ออกมาในรูปแบบที่แตกต่างแต่เหมือนกัน ใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึง เอ็ม วี ตัวปลอมนะครับของโปเตโต้และลุลา
ความน่าสนใจของ เอ็ม วี เพลงตัวนี้ก็คือการทำออกมา สอง เวอร์ชันค่ะ โดยเวอร์ชันแรกนั้นเป็นของโปเตโต้ที่เล่าเรื่องราวความรู้สึกของฝ่ายชาย แล้วก็ของผู้หญิงนะคะ เป็นของพี่ลุลาค่ะ ที่เล่าเรื่องราวความรู้สึกของฝ่ายหญิงเช่นกัน ซึ่งวันนี้ค่ะ Life.beats ของเรานะคะ ก็ได้บทสัมภาษณ์สุด Exclusive มาก ๆ จากคุณทิติพงศ์เกิดทองทวี ผู้กำกับยุคใหม่แห่งค่าย Hello Filmmaker นั่นเองค่ะ ที่จะมาเล่าถึงความรู้สึกและไอเดียที่ทำ เอ็ม วี สอง ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
จริงๆแล้วไอ้คำว่า คำว่าตัวจริงแล้วเนี่ยมันนามธรรมมากเลย มันเหมือนแบบว่า เราเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้คือตัวจริงอันนี้คือแบบสิ่งที่ถูกแล้วสิ่งที่จริงอะไรเงี้ยฮะ เออถ้าเรา จะรู้ว่าตัวจริงคืออะไรเงี้ยเหมือนเราก็ต้องหาก่อนว่าอะไรคือตัวปลอมอะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกไม่ใช่บ้าง ก็เลยเกิดเป็น เอ็ม วี เนี่ยฮะเหมือนแบบว่าเอาเรื่องที่ ไม่ใช่ของทั้งผู้ชายและผู้หญิงในมุมมองของตัวเองอะไรเงี้ยออกมาเล่าในเรื่องนี้เพราะจริงๆเราไม่รู้หรอกครับว่าความพอดีคืออะไรหรือว่าตัวจริงคืออะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยทำในมุมที่แบบว่า เราเรามาเล่าเรื่องของตัวปลอมทั้งสองฝั่ง
แหม เราก็ได้ไปฟังมุมมองของผู้กำกับกันมาแล้วนะคะพี่แดนนี่ แต่รู้สึกว่าแบบมันไม่พออะ Life.beats ของเราเนี่ยก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดู เอ็ม วี ถึง สอง เวอร์ชันกันเลยค่ะ
และนี่คือ เอ็ม วี ตัวปลอม เวอร์ชั่นพิเศษมาก ๆ สำหรับท่านผู้ชม Life.beats เท่านั้น ที่จะได้เห็นทั้งมุมมองของฝ่ายหญิงและฝ่ายชายค่ะ
เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเหมือนเขา ไอ้ตัวจริงเรามันไม่เข้าที ต้องเป็นตัวปลอมต้องยอมโดนยอมตัวจริงที่มี หากเธอว่าดีก็ดีเชื่อเธอ แต่บางครั้งน้อยเนื้อต่ำใจ อยากกลับไปเป็นคนเหมือนเก่า อยากจะฟื้นภูเขาแต่เราไม่เคยสุขใจ จะยอมทำตามตัวเธอทั้งทั้งที่ใจ ก็อยากเป็นตัวฉันเองไงดูโทรมเล็กน้อยหัวใจ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เธอไม่เคยจะแค่ว่าเธอแท้ข้างในเหนื่อยหน่ายเต็มทนทุกทีไปเธอเคยรู้ไหมใจจริงสิ่งที่สำคัญ
เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเหมือนเขา เองตัวจริงเรามันไม่เข้าที ต้องเป็นตัวปลอมต้องยอมโดนยอมตัวจริงที่มี หากเธอว่าดีก็ดีเชื่อเธอ แต่บางครั้งน้อยเนื้อต่ำใจ อยากกลับไปเป็นคนเหมือนเก่า อยากจะฝืนเพื่อเขาแต่เราไม่เคยสุขใจ จะยอมทำตามตัวเธอทั้งทั้งที่ใจ ก็อยากเป็นตัวฉันเองไงดูโทรมเล็กน้อยหัวใจ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เธอไม่เคยจะแค่ว่าเธอแท้ข้างใน เหนื่อยหน่ายเต็มทนทุกทีไปเธอเคยรู้ไหมใจจริงสิ่งที่สำคัญ ผ่านมาเนิ่นนานฉันยังสงสัย เกิดมีวันใดใจหมดเรี่ยวแรง ที่เคยยอมทนที่เคยสับสนมันมีเส้นแดง บทเรียนคงแพงหากเดินเส้นไป อยากให้รักรักฉันข้างใน สิ่งนอกกายมองไปแค่ผ่าน อยากให้รักนั้นหวานบอกกันก็ยังไม่สาย ก็เกมที่เธอเป็นคนคิดค้นให้ทำผิดถูกยังไงชี้นิ้วนำเธอลองถามฉันสักคำไม่เคยมี อยากหลบไปเลยบางทีทุกครั้งที่เจอปรับเปลี่ยนไป ตามสังคมเธอเวลาชนะตามเธอเหนื่อยจนท้อใจ จะยอมทำตามตัวเธอทั้งทั้งที่ใจก็อยากเป็นตัวฉันเองไงดูโทรมเล็กน้อยหัวใจ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เธอไม่เคยจะแค่ว่าเธอแท้ข้างใน เหนื่อยหน่ายเต็มทนทุกที่ไปเธอเคยรู้ไหมใจจริงสิ่งที่สำคัญ เธอเคยรู้ไหมใจจริง สิ่งที่สำคัญ
เราเลิกกันเถอะ
เราเลิกกันเถอะ ก็ดี เหนื่อยเหมือนกัน
เราขอโทษ
จะยอมทำตามตัวเธอทั้งทั้งที่ใจก็อยากเป็นตัวฉันเองไงดูโทรมเล็กน้อยหัวใจ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เธอไม่เคยจะแค่ว่าเธอแท้ข้างใน เหนื่อยหน่ายเต็มทนทุกที่ไปเธอเคยรู้ไหมใจจริงสิ่งที่สำคัญ
ก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี ที่ดีนะตอบโจทย์ เพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าในมุมมองผมนะการทำ เอ็ม วี แบบนี้มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยผู้ชายคิดยังไงผู้หญิงคิดยังไงไม่ใช่แบบผู้หญิงก็จะดูในมุมมองของเขาว่าฉันคิดแบบนี้
อืม อืม
อะไรแบบนี้แต่นี่ก็ถ่ายทอดในมุมมองผู้ชายว่าไอ้สิ่งที่ทำกันอยู่เนี่ยผู้ชายก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
อืมแต่หงหยกเนี่ยโดนใจมาก
ครับ
คืออันที่บอกว่าห้ามกดรูปผู้หญิงคนอื่นเนี่ยโดนใจมากคือมันเป็นส่วนลึกที่แบบไม่กล้าพูด
มันมันเป็นข้อห้ามเลยใช่ไหม
มันเป็นข้อห้ามแต่เราก็ไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยด้วยความเกรงใจอย่างเงี้ยใช่โดนใจมากค่ะแล้ว
อ๋อครับผม
เอ็ม วี เพลงนี้นะคะก็ยังประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวซึ่งยังทำให้ค่าย Hello Filmmaker ของเราเนี่ยก็ยังคงที่จะสนุกในการถ่ายทอดเรื่องราวผ่าน เอ็ม วี อย่างต่อเนื่องค่ะและแนวทางการทำ เอ็ม วี ในบ้านเรานะคะจะมีรูปแบบที่แปลกใหม่ไปมากกว่านี้อีกไหมหรือว่าจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนฆาตกรรม
ฮะฆาตกรรม
หรือเปล่าใช่ค่ะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรือว่าเราจะมัวแต่ดู เอ็ม วี จนลืมฟังเพลงเลยหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันนะคะ วันนี้ค่ะ เรารวบรวมเอาเพลงที่อีกนิดเดียวจะแตะร้อยล้านมาให้ดูกันดังนี้ค่ะ กับ ห้า อันดับเพลงที่มียอดเกือบร้อยล้านวิวค่ะ